วิธีบวชได้ตลอดชีวิต พระสารีบุตรเคยมีผู้ถามว่าทำอย่างไรจึงจะบวชอยู่ในเพศภิกษุได้ตลอดชีวิต ท่านตอบว่า ถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ไม่รู้จักประมาณในอาหาร ไม่ประกอบความเพียรย่อมไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ไปจนตลอดชีวิตได้ แต่ถ้าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้จักประมาณในโภชนะ และไม่เกียจคร้านในการเพียรชำระจิต ความเป็นบรรพชิตตลอดชีวิตย่อมเป็นไปได้ สำรวมอินทรีย์คือไม่ปล่อยใจไหลตามรูปเสียง กลิ่นรส ไม่ใส่ใจในรายละเอียดของสิ่งเร้า เห็นด้วยสติไม่ใช่เห็นด้วยตัณหา รู้จักประมาณในอาหารคือฉันพอประมาณ เพื่อให้กายอยู่ได้ไม่ใช่เพื่อสนองความอยาก ความเพียรคือการชำระจิตทั้งยามเดินยามนั่งยามตื่น ทั้งปฐมยามมัชฌิมยามและปัจฉิมยาม นี่คือคำสอนของพระสารีบุตรสำหรับผู้ปรารถนาบวชให้ถึงที่สุด สาธุ